MAZDA 2 SKYACTIV ตัวสปอร์ต ผ่อนอยู่ 5,000 มีที่ซันออโต้นะจ๊ะ มาพบกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น MAZDA 2 นะคะ SKYACTIV ตัวสปอร์ต 1.3 High Connect ปี 2018 นะคะ ไฟของเขาโฉบเฉี่ยวเหมือนเหยี่ยวเลยนะคะ ดูแบบว่าล้ำสมัยนะคะ ด้านหน้าบอกเลยกระชังเป็นสีดำนะคะ มีตาสัญลักษณ์ Mazda อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ น้องคันนี้สีสดใสนะคะ มาในราคาขาย 49,000 บาท เอาส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาทนะคะเหลือขายเพียง 379,000 บาท ราคาผ่อนอยู่ที่ 7,177 บาท ผ่อน 7 ปี 84 งวดเท่านั้น แถมคันนี้ยังได้โปรขับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่ายค่างวด 2,000 บาท ยาวนาน 10 เดือนเลย จะเหลือผ่อนอยู่ 5,177 บาทเท่านั้นจ้า ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ มีลายแบบว่าล้ำสมัยเลยนะคะ ด้านหลังนั่งได้ถึง 3 คนเลยนะคะ คุณลูกค้าพับเบาะได้ด้วยนะคะ ข้างในภายในสะอาดเรียบหรูกริบเก๋เลยนะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะคะ คุณลูกค้า มีแอร์ช่องกลางด้วย แล้วก็มีแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศา หน้าจอของเขานะคะ สามารถเล่น FM AM ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้ว ใส่แผ่น CD ได้ DVD ได้ สามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ขับง่ายขับสบาย มีช่องวางแก้วด้วยพวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อยแล้ว สามารถ control เครื่องเสียงได้นะคะ กระจกมองข้างปรับระพับไฟฟ้า ที่อยากได้ MAZDA 2 นะคะ คันนี้นะคะ ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องมีเงินมาก ใช้เงินขอสินเชื่อ 1,000 บาท จบครบหมดทุกอย่างจ้า